สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ เดือนสิงหาคม ยังมีคิวว่าง ดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถจองคิวกับทางพี่น้ำปั่นได้เลย ก็ทักมาที่ ID Line นี้นะจ๊ะ อือฮึ โอเค ไป มาดูกันค่ะว่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะ The Moon Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Six of Wands 6 ไม้เท้า King of Cup ราชาถือถ้วย Ace of Wands 1 ไม้เท้า <coughs> คนที่คุณคุยนึกถึงนะคะอาจจะเป็น ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกและธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางทีตัวคุณเองเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะ ไม่ได้เป็นคนที่แสดงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรให้ใครได้เห็นนะ คือคุณอะจะเป็น feeling ของความ character นิ่งๆอยู่นะตอนเนี้ย ดูนิ่งๆสุขุมอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วรู้คุณค่าของตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะมีความ The Moon ก็คือบางทีจิตใจเราอาจจะมีความหวั่นไหวหรือความไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง หรือบางทีตัวคุณอะ อยู่นิ่งๆ ทั้งๆที่ก็มีความรู้สึก กับคนที่คุณนึกถึงอยู่ ที่มีประเด็นอยู่เนี่ย ซึ่งอาจจะมองว่าคุณยังรู้สึกกับเขาอยู่ แต่คุณแค่ไม่แสดงออก ไม่แสดงความรู้สึกว่าคุณรักเขา ว่าคุณเป็นห่วงเขา แต่ในใจก็อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันประสบความสำเร็จ หรือได้รับการเริ่มต้น กับคนคนนี้จังเลย คือไอ้แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ ธาตุน้ำคุณมันเป็นฟีลแบบว่า ไม่ใช่คนที่ทำอะไรเพื่อใครอะ แต่ถามว่ากับคนคนนั้นเรารู้สึกไหมก็รู้สึกอยู่ แล้วเขายังเป็นคนที่เรารักแต่เรายังอยากให้คนคนนี้มีการ take action อะไรกับเรา เพื่อที่จะ ได้มีการเริ่มต้น ไหมอะไรเงี้ย คือไอ้สักรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ เหมือนตัวคุณรอคอยให้คนคนนี้ค่ะ คิงถือถ้วยคนนี้ แสดงความรักหรือแสดง ศักยภาพอะไรต่างๆออกมาให้แบบว่า ว่าต้องการคุณน่ะ คุณจะอยู่แบบว่ามั่นๆอยู่บนบัลลังก์ตรงนี้แหละ ต่อให้มันจะมีความไม่มั่นใจแล้วก็แล้วแต่แต่ว่า ฉันอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชนะเนื่องจากอีเนี่ย มันต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ที่ฉันได้เห็นว่ามันต้องการฉันจริงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าฉันต้องการมันแต่เพียงผู้เดียวอะไรเงี้ย คุณกำลัง feeling ประมาณนี้อยู่อ่ะ คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไร The Star ค่ะ The Emperor Ten of Wands 10ไม้เท้า Nine of Swords อัศวินถือดาบแล้วก็ The Death ก็แสดงว่าไอ้ที่คุณนิ่งๆอยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะมีความนึกถึงบ้างหรือยังมีความสับสนขุ่นมัวอะไรบางอย่างกับ feeling เนี่ย มันเกิดจากการที่มีความนิ่งในความสัมพันธ์หรือไม่ได้คุยกันหรือหยุดการติดต่อสื่อสารกันซึ่งบางทีสถานการณ์ความยากลำบากเนี่ยมันก็ไปตกอยู่กับที่คนคนนั้นที่เขาก็โอเค แต่สมมติว่าคนที่คุณคุยเนี่ยเขาก็เป็นชาวต่างชาติด้วยหรือเปล่าหรือว่าความอีโก้อีใจของเขาเนี่ยมันก็มีความสูงอยู่ บางทีเขาเองก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสได้รับการให้อภัยหรือสมหวังอะไรกัน แต่บางทีเขาเองก็จะมีด้านของความที่ไม่ยอม อะไร อะไรอะคือเหมือนประมาณว่า ไม่คุยกันก็ไม่ต้องคุยมันจะมีความแบบ ไม่อ่อนข้อมันจะมีความแบบว่าอยากสมหวังนะแต่ฉัน จะไม่ จะอยู่ของฉันตรงเนี้ย ทั้งที่ฉันก็อยากคุยอยู่แต่ตอนนี้มันก็ดูยากลำบากในการที่จะมา take action อะไรนะตอนนี้ซึ่งบางทีสิ่งที่เขาแสดงออกเขาก็ดูแบบเหมือนจะมีความโกรธเกรี้ยวอะไรบางอย่างหลังจากที่ความสัมพันธ์นี้มันจบกันไปซึ่งคุณเองก็นิ่งนิ่งแต่ก็ยังหวั่นใจอยู่แต่ก็ยังอยากที่จะชนะคนนี้เพื่อแบบให้คุณได้แสดงด้านความอ่อนโยนมาให้เราเห็นเดี๋ยวนี้ ว่ามึงต้องการกูแต่อีนี่แม่งก็แบบขึงขังใส่เรา แล้วมันก็แบบ <coughs> กูจะ take action ยังไงดีคือจะให้ take action เหรอให้กูกัดลิ้นตัวเองตายซิดีกว่าอะไรเงี้ย เสียตัวไม่ว่าแต่ก็เสือกเสียหน้าไม่ได้อีกคือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็เลยสิไม่ท้าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่แบกรับภาระของความหน้าบางอยู่เพราะตัวเองก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรไปมากกว่านี้หรือบางทีมันมีเหตุของการแบบปะทะ หรือการตัดสินใจอะไรที่มันดูรวดเร็วแล้วแบบว่ายึดตัวเองเป็นหลักแล้วแบบพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมันก็แบบว่า อึกอัก ทำตัวไม่ถูก แต่ยังไม่ได้ปล่อยอะไรขนาดนั้นแต่ก็หวังว่าคุณจะให้อภัยเขาโดยเร็วโดยที่แบบเขาไม่ต้องทำอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่าให้ความสัมพันธ์ได้คุยกันให้คุณให้อภัยเขาโดยที่เขานั่งเฉยๆอะค่ะ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นเหตุที่ทำให้คุณต้องนิ่ง ประมาณว่า สงบสยบความเคลื่อนไหว คือเราจะไม่อ้อแออะไรกับเขา เราจะไม่แสดงความอ่อนโยนอะไรกับเขา ถึงแม้ว่าเรา จะไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ ใครง้อใครก่อนก็คือแพ้ใช่ไหมหรือ <laughs> ไม่ขยี้ก็ได้ ดูสิ สถานการณ์ของเราของธาตุน้ำค่ะ ในช่วงเดือนสิงหาคม 66เป็นไงมา <coughs> The Devil The Elephant Three of Pentacles 3เหรียญ Two of Pentacles 2เหรียญ แล้วก็ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ก็ดูยืดเยื้อค่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นหลักเป็นฐานหรือเป็นคำตอบอะไรที่ชัดเจน ในช่วงของเดือนนี้หรอก คือสมมติว่ามันอาจจะมีการติดต่อสื่อสารอะไรกันมากขึ้นก็ได้ <coughs> หรือบางทีมันเป็นฟีลที่ว่า ไม่ตัวคุณก็ตัวเขาค่ะ มันเป็นอารมณ์ประมาณว่านึกในเรื่องของการที่อยากจะพูดคุยอะไรบางอย่าง เนื่องจาก ความรู้สึกที่มีให้กันมันยังไม่สามารถตัดกันได้ขนาดนั้น ขณะที่ผ่านมาคุณนิ่งใช่ไหม คุณนิ่งแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รักเขานี่ แต่ตอนเนี้ยมันก็เป็นฟีลประมาณว่าตัวคนคนนั้นเองอ่ะ ก็ดู อยากจะทำให้ตัวเองมีความ มั่นอกมั่นใจหรือมั่นคงกับคุณมากขึ้น มันน่าจะมีการสื่อสารอะไรที่มันดีขึ้น หรือบางทีคนนี้เขาปรับตัวอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเอง ดูหนักแน่นขึ้น ดูโตขึ้นหรือเปล่า แต่บางทีตัวคุณเองที่อาจจะยังรู้สึกว่าไม่ได้ชัวร์ว่าคนคนนี้ จะเป็นอย่างที่เขาเปลี่ยนอะThe Devil เกิดขึ้นมันเกิดจากความที่ สถานการณ์เนี่ย ตอนแรกมันอาจจะดูยังไม่ได้คำตอบเลยต่างๆ แต่สมมติว่าเดือนสิงหาคมมันจะมีการสื่อสารอะไรที่มันดูจริงขึ้นอะ เพราะเขาเองก็ตัดคุณไม่ได้ คุณอาจจะเห็นด้านของความที่คนคนนี้มีความ มั่นคงหรือทำตัวให้ดีขึ้นเพื่อให้คุณรู้นะว่าเขาก็เป็นคิงถือเหรียญที่จะสามารถค้นคู่กับคิงถือควีนถือเหรียญอย่างคุณได้นะอะไรเงี้ย แต่มันกลับกลายเป็นว่าสองเหรียญเกิดขึ้นคือคุณไม่ชัวร์กับสิ่งที่เขาทำเนื่องจากที่ผ่านมาบางทีคนคนเนี้ย เขาไม่เคยทำให้คุณเห็น อะไรในมุมนี้ไง ก็เลยจะเป็น feel ไม่ได้มั่นใจในขนาดนั้น หรือบางทีก็เป็นตัวคุณด้วยก็ได้ว่า ตัวเราก็นิ่งกับเขา แต่เราก็สองจิตสองใจว่าเราจะคุยกับเขาดีไหม หรือแบบว่าเราจะไม่เอาอารมณ์ของความ โกรธโมโหหงุดหงิด ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบไปหรือเปล่า เพราะเราเองก็ตัดเขาไม่ขาด แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรยังไง อะไรอย่างนี้ไหม นี่ก็อีก feel หนึ่งนะ <coughs> คนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึงสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงของเดือนสิงหาคม 66 เป็นไง Ace of Wands ค่ะ ว้าย Ace of Wands 8ไม้เท้า ว้าว Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Page of Swords เด็กถือดาบ Two of Swords 2ดาบ แล้วก็ Nine of Wands 9ไม้เท้า ให้สมมติว่ามันมีความแบบ ยังต้องการกันหรือว่าคอยสังเกตการอะไรกันแหละ แต่ว่า มันไม่มีฝ่ายใดที่ จะกระทำ หรือพุ่งขึ้นมาก่อน แต่สมมติว่าถ้าเป็นช่วงของสิงหาคมเนี้ย ตอนแรกเขาอาจจะลังเลในการที่จะแบบเข้าหาคุณหรือไม่เข้าหาคุณดี แต่การที่เขาอะคนนี้สมมติว่าเขายังไม่ได้หยุดที่จะสังเกตหรือคอยส่องอะไรคุณหรอกเขายังคงคอยจับตาดูเกี่ยวกับคุณอยู่ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีคุณค่าหรือสำคัญสำหรับเขาอยู่จริงๆ เพราะฉะนั้น ต่อให้เขาจะมองว่าความสัมพันธ์มันอาจจะมีการปิดกั้นแล้ว เนื่องจากคุณอาจจะไม่ได้เปิดโอกาสอะไรให้เขาขนาดนั้น เพราะคุณก็ดูนิ่งขึ้น หรือว่าคุณดูมีกำแพงอะไรกับเขามากขึ้น มาทำให้เขาลังเลที่จะทำ แต่บทสรุปแล้วคนคนนี้จะทำอะ เขาจะมีการพัฒนาหรือพุ่งเหลาอะไรบางอย่าง อาจจะสื่อสารกับคุณหรือทักคุณไปก็ได้ เนื่องจาก อาจารย์เขาบอกว่าคุณยังเป็นคนที่มีคุณค่ากับเขามากจริงๆอะ คอยดูแล้วก็เห็นว่า คุณใช้ชีวิตอะไรไปนู่นนี่นั่นอะไรไปแล้วมันก็นึกถึงอะมัน ต้องพยายามอะไรมากกว่านี้เพื่อให้มีคุณอะ ซึ่งเขาดูจะทำนะคะ พยายามบอกแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Six of Cups ค่ะ6ถ้วย The Death Ace of Pentacles 8เหรียญ Goddess of Fire ค่ะ Intersection Thinking of you Listen to your intuition Unlikely Compromise บางทีตัวคุณเองก็ไม่ได้มั่นใจหรอกค่ะว่าคนคนนี้จะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน 100% อะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ในช่วงของทางแยกทางเลือกคือคุณก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวไหน มั่นใจไหมว่าเขาจะยังรักเราเราก็ไม่รู้ แต่ว่าเราจะกลับไปหาเขาไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเราก็ไม่อยากเจอกับสถานการณ์ของ การจบจบคุยคุยกลับมาคุยใหม่ แล้วแม่งก็ทำร้ายกูเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็ดูไม่น่าเป็นไปได้หรอก แต่เราก็ยังไม่ได้แบบว่า move ออกจากเขาขนาดนั้น แต่เราก็ยังนิ่งๆดูสถานการณ์อยู่ จากที่มันมีการหยุดอะไรกันไปแต่รู้สึกว่าอยากให้คุณฟังสัญชาตญาณของตัวเองบางทีกับคนคนนี้กับความรู้สึกเนี้ย เราหมดความรู้สึกกับเขาจริงๆแล้วหรือเปล่า หรือจริงๆสถานการณ์ที่จบกันไปเนี่ยมันเกิดจากอะไรเราต้องการอะไรจากจุดนี้เราอยากให้เขาทำอะไรกับเราเหรอหรือยังไง เรากำลังดัดนิสัยอะไรบางอย่างจากคนคนนี้ที่แม่งดูอีโก้เยอะดูมั่นใจเยอะกับชีวิตแม่งไหมคือมันพยายามที่จะดูเหนือเราแต่ว่าเราก็ดู อย่าทำให้เขารู้ว่า ทุกคนมีคุณค่าและตัวคุณเองก็มีคุณค่าไม่ใช่จะมามีหน้าที่ต้องมาเชื่อฟังหรือว่ามาทำตามเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะ คือลองฟังสัญชาตญาณของตัวคุณเองดูแล้วกันซึ่งอาจจะมองว่า คุณ กับเขายังคงมี passion ต่อกันอยู่ The Devil เด้งมาขนาดนี้คือ มันไม่ได้ตัดกันขาด คุณไม่ได้คิดจะไปคุณแค่อยู่นิ่งๆของคุณเพื่อที่จะดูท่าทีของเขาในการที่จะทำอะไรได้บ้างกับความสัมพันธ์นี้คิดอะไรได้บ้างไหมอะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วมันก็มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกัน6ถ้วยเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าอะไรมันมีความนึกถึงกัน thinking of you เขาคิดถึงคุณมากเหมือนกัน คุณต้องคิดถึงเขาแหละแต่มองว่าคุณแหมอย่าหยิกหัวนมเลยคือ compromise มันจะมีการแบบประนีประนอมกันสักนิดนึงในเรื่องของแบบว่ามันมาได้ทบทวนหรือระยะเวลาผ่านมา อ่ะสักระยะหนึ่งแหละที่เราไม่ได้คุยกันฉันคิดถึงเธอฉันได้คิดทบทวนไตร่ตรองอย่างละเอียด คิดแล้วคิดอีก พิถีพิถันในการที่จะคิดในเรื่องนี้แล้ว สรุปคือฉันคิดถึงเธอจริงๆและฉันอยากเจอกับเธอสิ่งที่ฉันรู้สึกกับเธอคือฉันยังมี passion กับเธออยู่เหมือนกันสถานการณ์ที่จบไปมันดูมันไม่น่าเป็นไปได้แต่ความรู้สึกมันไม่ได้จบไปเลย ร้องไห้ทำไมก่อนคือเนี่ยมันจะเป็น feel เนี่ย อ่ะก็ลองดูมาดูข้อความจากเขาถึงธาตุน้ำกันนะ มันมีสิ่งที่เห็นหรอกนะ แล้วมันเป็นไง เมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆอ่ะ หัวใจฉันมันกลายตื่นเต้นเลยนะ baby แล้วไงต่อ ฉันมีเป็นพันสิ่งที่จะพูดกับคุณแต่ก็มีเป็นพันเหตุผลที่จะไม่พูดมัน อะไรของมึงวะงงแล้วอ่ะมึงจะพูดปะหรือยังไงก่อน ตอนเนี้ยฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้วอะ <laughs> แล้วก็โปรดอย่าตัดสินการกระทำของฉันนะโดยไม่เข้าใจเหตุผลของฉันได้ปะอ่ะ จะด่ามึงไงดี <laughs> ตีปากอย่าเพิ่งพูดสิคือแต่ก็รู้สึกว่า บางทีพฤติกรรมของคนคนนี้นะคะความที่เขาเนี่ย ดูเป็นผู้นำความสัมพันธ์อะไรจนมากเกินไปบางทีทำอะไรไปเนี่ยเขาจะมีเหตุผลของตัวเองและเป็นคนที่ไม่ชอบอธิบายด้วย ใครจะไปตรัสรู้เขาคะบางทีสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เห็นหรอก หรือบางทีสิ่งที่คุณเห็นว่าคนคนนี้ ดูแลตัวเองได้ดีอยู่หรือใช้ชีวิตได้ตามปกติร่าเริงปาจิงโกะอะไรมันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกว่าเขาจะมีความสุข การที่ไม่ได้มีคุณอยู่ใกล้ๆหัวใจมันคล้ายจะหยุดเต้นนั่นแปลว่าคุณสำคัญกับเขาจริงๆแต่บางทีอะความอีโก้หรือความสร้าง character ความฟอร์มของเขาเนี่ย มันกลับทำร้ายตัวเขาเอง เพราะมันทำให้สิ่งที่แสดงออกมา คุณมองว่าเขาไม่ได้แคร์คุณอะแต่จริงๆแล้วคนคนนี้ แคร์คุณแล้วคุณก็มีอิทธิฤทธิ์กับจิตใจเขาอยู่อะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเขามีเป็นพันเหตุผลพูดดีๆก่อนพูดดี เขามีเป็นพันสิ่งที่จะพูดมันแต่ก็มีเป็นพันเหตุผลที่จะไม่พูดมันอ่ะกูพูดผิดอีกแล้วอ่ะฉันมีเป็นพันสิ่งที่จะพูดกับคุณแต่มีเป็นพันเหตุผลที่จะไม่พูดมัน อย่างที่บอกค่ะคนนี้มันเหตุผล108ซึ่งบางทีขี้เกียจอธิบายหรือบางทีแบบไม่รู้จะพูดให้มันได้อะไรขึ้นมาพูดแล้วก็แบบคุณก็ไม่เข้าใจหรือว่าบางทีแบบ หรือบางทีการที่เขาจะพูดอะไรออกไปมันอาจจะทำให้เขาดูแย่ก็ได้เขาก็เลยขี้เกียจพูดเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหตุผลมันอาจจะเข้าข้างเขาจนเกินไปอย่างเงี้ยด่าเราหนึ่งแล้วไงต่อแต่เขาอยากจะบอกว่าโปรดอย่าตัดสินการกระทำของเขาโดยไม่เข้าใจเหตุผลของเขาได้ปะ บางทีอ่ะการที่เขาตัดสินใจทำในแง่นี้แง่นี้แล้วทำให้ความสัมพันธ์เราเป็นแบบเนี้ยมันมีเหตุผลอะไรบางอย่างไม่อยากให้คุณแบบ judge หรือมองเหตุผลของเขาแบบพูดดีๆก่อนหรือมองสิ่งที่เขาทำอ่ะ แล้วก็ตัดสินใจณตรงนั้นเลยว่า เพราะเขาเป็นแบบนั้นมึงเป็นคนไม่ดีมึงมันจิตใจชั่วร้ายอย่างเงี้ยคือแบบ <coughs> มึงคุยกับตัวอะไรอยู่คะคือทำไมเขาดูมีความแบบ หลายขั้นน่ะดูแบบตรงนี้ก็ไม่ใช่อ่ะมาชั้นนี้มันก็ไม่ใช่อีกมันมีอีกชั้นหนึ่งที่มันซ่อนอยู่อะไรเป็นไร มึงใช้ชีวิตยากจังนะวันวันหนึ่งเนี่ยมึงต้องให้คนอื่นเขาทำความเข้าใจอะไรในตัวมึงขนาดนั้นบอกก็ไม่บอกพูดก็ไม่พูดแต่แบบให้คิดเอาแต่แบบสิ่งที่เราคิดแม่งก็เสือกไม่ตรงกับที่มันพูดที่มันคิดไงล่ะ แล้วเราต้องคิดยังไงกับมันอย่างเงี้ย <laughs> อยู่ใกล้ไหมฮะจีขวนนมเลยนะคะแล้วไงต่อแต่เขาก็จะบอกว่าตอนเนี้ย เขาก็ไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้วเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะบางทีก็อาจจะมีความแบบหน้าละหน้าลอยแบบ คิดว่าตัวเองแน่คิดว่าตัวเองเหรอเธอไม่แคร์เราไม่แคร์ เราก็มีจุดยืนของเราอะไรเงี้ย แต่ไงเขาบอกเขาก็ไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยใจแล้วเขาก็มีความแบบนิ่งขึ้นเขาก็มีความแบบว่าแคร์คุณหรือว่า เขาเรียกอะไรวะ มองเห็นคุณค่าคุณมากขึ้นหลังจากที่แบบตอนนั้นตัวเองอะใหญ่สุดบนโลกใบนี้อะไรเงี้ย ก็สนใจให้นะราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวกองนี่กูพูดอีกแล้วกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มาราศีเมษจูปิเตอร์ราศีธนูเจมีไนน์ราศีเมถุนแอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุมลิบราราศีตุลขออีกใบ ธาตุดินมังกรประสบกันโอเค เมถุนตุลกุมเมษธนูมังกรประสบกันโอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจสาด้วย ใครที่ซื้อ Super Thanks ให้สายสาก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวจะไล่ไปกดไลค์ให้นะบางทีนานแล้วไม่ได้กดยุ่งๆอยู่เนาะเดี๋ยวจะไล่ไปกดไลค์ทุกคนเลยขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย